สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเนาะวันนี้ทางทีมงานเขาเองอาจะมารถศูนย์มือหนึ่งเนาะจะมารีวิวให้ทุกท่านเห็นเนาะจะเป็นเจ้าโตโยต้าดีวูเจา้าทุกเซตทุกสไตล์ด้วยเดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันเลยได้ทุกอยเลยเนะาะสวัสดีคุณลูกค้าเด้อวันนี้ได้ฮับเกียรต์จากโตโยต้าจำปาเนาะก็คืออยู่สาครับนบครปักเซเนาะได้มารีวิวรถม,อรถมือหนึ่งที่อยู่ในศูนย์เพิ่นเนาะ,ะถือว่ารถใหม่ๆงามๆเป็นเจ้าดีวูสองพันสีบสองพเนาะ อ่าเป็นสีขาวเนาะส่วนลายจะเป็นสีขาวหมวกเรือสุขานเดออ่ามิเริ่มแต่ออปชั่นธรรมดาจนทอดออปชั่นเต็มเรือสุขานเดอเนาะโตโยต้าบารโรวีโกเนาะถือว่ามีครบเจ้าเนาะส่วนลายจะเป็นดีโวเจ้าอ่ารถใหม่ไงามๆเจ้ารถรถมือหนึ่งเนาะออกจากศูนย์บานเฮาใจสดใจพอนในเรือสุขานเดอเนาะพอนเหย้าจิตปีเจ้าหลอกเบี้ยดำตำสุขานเนาะมีอ่าบาต้องรีวิวร้ายเนาะคือหูหูกันดีแล้วคมแล้วฆากับซามารถโอลุ่มกันไหนเรือสุขานเดอเนาะ เดีย๋ยวฮอร์ซงได้เดี๋ยวเติมอ่าเกี่ยวกับราคามื่อหนึ่งเนะาะท่านจะไถ่ดุไลได้สนใจดุไลได้กับทักมาทั้งเอ็ดมินไหญ่ได้ทุขการผลนว่ามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าดีทักมาทางเอด็ดม,มมอด,มเอดมินเนะออาะเดือดสอบถามได้เดี๋ยวเสริมเติมได้การใจสนใจก่อนเจ้าทางทีมงานเฮายินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษาทุดสุขขดขด้อเนาะหรือว่ามาดุดได้สนใจดุไลได้กับยินดีไดุลได้ยี่ห้อขั้นนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับฟุกโฟวินได้ทุกขกานเดอ้อเนาะรถสายเดิมออกจากศูนย์โตโยต้ตาได้เนาะลดกำ คนเงาเจี๊ปีสีขาวโมขันนี่เนาะโผเรืองแม็กเรืองยังอบสองอบสั้นถือว่าเต็มเลยมองไปจากขันนี่เนาะอ่าสีขาวงามๆระบบเซ็นสอเซนเซอร์ถือว่าพังสั้นเต็มเนาะขันนี่เนาะอ่าไฟไหลไปถือว่างามแหงเลยทุกท่านเด้อเนาะเป็นไฮรักดุนตัวช็อปตัวบีเจาะเนาะกล่องล้างเซนเซอร์ล้างที่ว่าครบแม็กงามๆไฟไหลไปโอ้งามแหงเลยทุกท่านเด้ออ่าประมาณนึงแต่ประมาณนึงเนาะไอ้ทุกท่านมึงแบบก่าเข้าเดาทุกท่านมึงแบบว่าเขานะ มาคันาดสนใจคันไหนสำหรับรถมือหนึ่งนาะก็สามารถทางทต้สบายดีกันเขาอะไรสำหรับซู้เฮาเนาะอ่าเป็นใหม่งามๆสุาๆสำหรับลูกค้าท่านใดที่อจะว่องหาเจ้าโตโยต้าวีออสเนาะกับเจ้าพอเชนเนอร์เนาะสำหรับมือหนึ่งเนาะสอบถามรายละเอียกันเด้อเจ้าเด้อเนาะเย่ออะไรละเอียดไหนซึมอ่าเกี e ่ยวกับการใจทุจริตบอลบอหรือว่าดอกเบี้ยต่างๆเนาะระยะการผลจะฟรีเจ้าสามารถทางทต้สบายดีกันเขาอะไรเจ้า ประมาณเจ้าขอบใจทุกท่านเด้อที่มาขับส้มเนาะวันนี้เขาจะมารีวิวแบบของข้าวเด้อทุกท่านเด้อเนาะมารีวิวแบบของข้าวอ่าต่อไปเดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งรักคมรักค่ายังเติ่นการใจสดใจพรเนาะหรือว่าไรเดียร์นั่งต่างๆหรือว่าดุขาทานได้ที่สนใจรถมือหนึ่งเนาะอ่าน้ำส้มน้ำทีมงานเท่ากับสมาครถสอบถามกันได้เจ้าราคากับโอ้ร่มกันได้ทุกท่านเด้อเนาะใจสดใจพรได้เนาะสำหรับมือหนึ่งเนาะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถมือสองกับสามารถทักไายกันเขามาได้เนาะทางทีมงานเฮายิานเดียคำในนำยินเดียคำปรึกษาเนาะสามารถสอบถามหาให้รดร้อทุกท่านเนอ้อขอขอบใจ